ากาศอยู่ก่อนหน้าน้ำตกนะครับ เขาจัดสวนได้สวยมากเลย เอารถจอดไว้แล้วก็ลงเดินมาครับ เข้าจากถนนหมายเลข 13 มาก็ไม่ไกลมากครับ ก็ประมาณ 800 เมตรได้ละมั้ง บรรยากาศ เดี๋ยวสั่งอาหารแล้ว 3 อย่าง ลาบปลาแล้วก็ต้มแซ่บหมูย่าง ครับผม ก็ประมาณนี้แหละ อาหารเช้าครับ ลาบปลา แล้วก็หมูย่าง ข้าวเหนียว <laughs> ต้มแซ่บหมูครับ น่ากินเลย <laughs> กินข้าวด้วยกันครับ บรรยากาศ กินข้าวครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูไอ้ต้นกาแฟครับ ที่เรากินประจำนะครับ ต้นกาแฟ อันนี้เป็นต้นกาแฟครับ อยู่ในน้ำตกตาดเยื้องครับ ลูกกำลังแดงเลย กาแฟ ต้นกาแฟ เคยแต่กิน วันนี้เรามาเจอต้นมัน อันนี้เป็นสวนกาแฟทั้งนั้นเลย บริเวณทางลงตาดเยื้องครับ วิวรอบๆครับ น้ำตกตาดเยื้อง ส.ป.ป.ลาว บรรยากาศ ดูต้นไม้ ต้นใหญ่มากเลย โอ้ ยอดเลย มีศาลเจ้าที่ครับ เจ้าหน้าที่เขาก็มาไหว้ตอนเช้าครับ ดูหินเป็นตะไคร่เลยครับ มีเจ้าที่มารออยู่ ตรงนี้อยู่หน้าน้ำตกครับ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆน้ำตกอีกทีนึง ทางมันมีสะพานไม้ไผ่ครับ สามารถเดินได้ อันนี้เป็นต้นของน้ำตกนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวแพลนดูใกล้ๆครับ โอ้ สั่นๆเลย ไม้กันสั่นไม่มี ก็ประมาณนี้ <laughs> สั่นๆก็ประมาณนี้ น้ำใสมากเลยนะครับ ถ้าเราขับรถไปเรื่อยๆก็จะเป็นชายแดนเวียดนามนะครับ ถ้าเลยไปก็ปากช่อง ปากซอง ปากซองเสร็จแล้วก็แขวงอัตตปือนะครับ แขวงอัตตปือที่ว่าเคยมีเขื่อนแตกนะครับ ถนนหมายเลข 13 ต้องจ่ายค่าทางด่วนตลอดทางเลยนะครับ เสียหลายด่าน เอารถยนต์ข้ามมาก็สะดวกครับ เราอยากจะไปลงที่ไหนก็ได้ เราจะจอดที่ไหนก็ได้ แต่ต้องระวังตำรวจครับ เพราะมันไม่เหมือนบ้านเรา มันก็กว้างอยู่ ร่มรื่นอยู่ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ ดูครับ โขดหิน เหมือนกำแพงเพชรบ้านเราเลย น้ำตกคลองลาน ค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะนะครับ เอารถยนต์เข้ามาก็ค่าใช้จ่ายไม่เยอะ เราไม่มีไกด์ครับ มาเอง เรามามั่วมา บรรยากาศนะครับ พาเด็กๆเนาะ พาเด็กๆมาเล่น เหมือนบ้านเราอ่ะ <laughs> น้ำใสมากเลย ปลาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ วันนี้ขุนแผนมาเที่ยวประเทศลาวครับ เที่ยวน้ำตกตาดเยื้องครับ เดี๋ยวขุนแผนจะพามาชมตาดเยื้องครับ สูงมากครับ ทางขึ้นทางลงครับ ชันมากเลยครับ มากับแฟนเขากลัวมากเลยครับ ดูอายมัน ดูอายมาก อายฟุ้งเลยครับ ตาดเยื้องครับ อยู่แขวงจำปาสัก ประเทศลาวครับ เข้ามาห่างจากปากเซประมาณ 40 โลครับ บรรยากาศ เหมือนฝนตกตลอดเวลาครับ ว่าจะลงไปข้างล่าง แฟนไม่ให้เข้าไป กลัว เขาบอกว่ากลัว ดูครับบรรยากาศ ตาดเยื้องครับ สปป.ลาว ดูเบื้องล่างครับ น้ำตกตาดเยื้อง สปป.ลาว สวยมากเลยครับ อันนี้ก่อนที่น้ำตกจะตกลงไปครับ บรรยากาศ วันนี้วันศุกร์ คนแทบจะไม่มีเลยนะครับ มีอยู่สองคน ขุนแผนออกจากปากเซมา 7 โมง มาถึงนี่ก็ 8 โมง ระยะทางเวลาก็ระยะกิโลก็ประมาณ 40 กิโลครับ บรรยากาศ ตรงนี้น้ำตกลงไปข้างล่างครับ สูงมาก น้ำตกแรงมากครับ สูงมาก บรรยากาศ ครับ บรรยากาศสวยประทับใจมากครับ ถ้ามีโอกาสก็คงจะมาอีกแหละ ประเทศลาวมันกว้างมากเลย ลาวใต้ เหลือแถวหลี่ผี น้ำตกคอนเพ็ญอะไรเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปเลย เพราะว่าระยะทางมันไกลมาก มางวดนี้ก็ได้แค่น้ำตกแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวก็กลับสุรินทร์แล้ว ครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ